เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม 2025 หัวข้อ ทำงานหนักคือวิธีแก้ไขความขี้เกียจ ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ 20 ข้อที่ 13 13 อย่ารักการนอน เกรงว่าเจ้าจะยากจน จงลืมตาของเจ้า แล้วเจ้าจะได้กินอิ่ม อ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่ 20 ข้อที่ 4 และ 13 4 คนเกียจคร้านไม่ไถนาในหน้านา เขาจะมองหาพืชผลในฤดูเกี่ยวแต่ไม่พบอะไรเลย 13 อย่ารักการนอน เกรงว่าเจ้าจะยากจน จงลืมตาของเจ้า แล้วเจ้าจะได้กินอิ่ม เนื้อหา ความขี้เกียจก็เหมือนปลิง เมื่อมันเกาะติดกับสิ่งมีชีวิตใด มันก็จะดูดอาหารจากตัวมันและขโมยสารอาหารไป หากท่านปล่อยให้ความขี้เกียจเข้ามาในชีวิต มันจะขโมยความสำเร็จ ความก้าวหน้า ความมั่งคั่ง และโอกาสมากมายไปจากท่าน ความยากจน การขาดแคลน ความล้มเหลว และความซบเซาจะกลายเป็นเพื่อนของใครก็ตามที่ขี้เกียจ ในปฐมกาลบทที่ 1 เราเห็นพระเจ้ากำลังทรงงาน พระองค์ทรงงาน6 วันก่อนที่จะพักผ่อนในวันที่ 7 หากท่านต้องการเป็นเหมือนพระบิดาบนสวรรค์ของท่าน ท่านต้องทำงาน ท่านต้องขยันหมั่นเพียรและทำงานหนัก เพราะนั่นคือวิธีแก้ไขความขี้เกียจ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงยังไปร่วมการรณรงค์โครงการ Light Up ของคริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า บางคนเข้ามาหาผมเพื่อบอกให้ผมเกษียณสักที เพราะผมแก่แล้ว ผมไม่ได้อายุน้อยลง แต่ผมไม่สามารถหยุดทำงาน ผมไม่สามารถปล่อยให้ความขี้เกียจเกิดขึ้นได้ ผมจะทำงานต่อไปจนกว่าพระเจ้าจะเรียกผมกลับบ้าน ท่านที่รัก การอธิษฐานหรือการปลดปล่อยใดๆก็ตาม ไม่สามารถช่วยชีวิตคนขี้เกียจได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง การอธิษฐานไม่ใช่วิธีแก้ไขความขี้เกียจ แต่เป็นการทำงานหนักและขยันหมั่นเพียร ประเด็นสำคัญ การอธิษฐานจะไม่ช่วยอะไรท่านได้เท่ากับการทำงานหนัก